หลังจากที่ท่านโซของอาณาจักรต้าเฉียน ตัวเขาเองได้มาปรากฏตัวอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็มาปรากฏตัวด้วยความโกรธเกรี้ยว แบบว่าถึงขีดสุดแล้วในตอนนี้นะครับ หลังจากที่ตัวเขานั้นสัมผัสได้ถึงอันตรายขององค์ชายของพวกเขา รวมถึงเหล่าอัจฉริยะของอาณาจักรต้าเฉียนของพวกเขา ที่กำลังตกอยู่ในอันตรายอยู่นะครับ แถมกลิ่นอายลมหายใจของพวกนั้น ก็ยังหายไปจากสถานที่แห่งนี้อีกด้วย จึงทำให้เขานั้นที่มาที่นี่ก็เพื่ออยากจะตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จึงทำให้เราผู้คนที่อยู่ที่นี่ พวกเขาเองก็ต่างพากันตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับท่านโสผู้นี้แล้ว ก็เรียกได้เลยว่าเป็นราชาฝ่ามือโลหิตนักฆ่าประจำอาณาจักรต้าเฉียนเลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดได้รับรู้ว่าองค์ชายเลินเย่าเฉินนั้น ถูกพระเอกนั้นฆ่าตายไปเรียบร้อย พวกเขาเองก็อาจจะถูกฆ่าตายไปตามกันเลยก็ว่าได้ ทุกคนก็ต่างพากันแบบว่าสั่นพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับในตอนนี้ ซึ่งท่านอุโสฝ่ามือโลหิตผู้นี้ ตัวเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางเข้ามายังด้านในแล้วเรียบร้อยนะครับ แถมก็ยังสัมผัสถึงเหล่าอัจฉริยะของพวกเขา รวมถึงองค์ชายเย่าเฉินนะครับที่ได้ตายไปแล้วเรียบร้อย ตัวเขานั้นก็ยิ่งโมโหและก็ไม่พอใจมากๆนะครับ พยายามที่จะถามผู้คนที่อยู่ที่นี่ว่าใครกันแน่เป็นคนที่ฆ่านายน้อยของพวกเขา ซึ่งพวกเขาเองทีแรกก็ไม่อยากบอกนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมบอก ถ้าเกิดว่าไม่ยอมบอก พวกเขาเองก็อาจจะถูกฆ่าตายไปหมดเลยก็ว่าได้ และพวกเขาเองก็ได้บอกกับท่านโซฟามือโลหิตผู้นี้ ว่าคนที่ฆ่านายน้อยเย่าเฉินรวมถึงอัจฉริยะของอาณาจักรต้าเฉียน มีนามว่าฉินเฉินที่มาจากอาณาจักรตาเวย ตัวเขาเองก็ไม่เชื่อนะครับผม ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในความแข็งแกร่งของพระเอกยังไม่ถึงระดับกษัตริย์เลย เปรียบเทียบกับนายน้อยของพวกเขาแล้วก็อยู่ในระดับกษัตริย์แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวเขาเองก็เลยแบบไม่ยอมที่จะเชื่อแต่อย่างใด แต่สุดท้ายก็ต้องเชื่อนะครับ เพราะว่าเราคนที่อยู่ที่นี่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนที่ฆ่านายน้อยของพวกเขา รวมถึงอัจฉริยะของอาณาจักรต้าเฉียนก็คือฉินเฉิน คนที่มาจากอาณาจักรต้าเว่ยนั่นเองนะครับ และเนื่องด้วยที่มันเป็นคำยืนยันของผู้คนที่อยู่ที่นี่ ตัวเขาเองถึงแม้ว่าไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็นก็ตามนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมที่จะเชื่อไป และก็ได้ถามกับผู้คนที่อยู่ที่นี่ว่าฉินเฉินผู้นั้นมุ่งเดินทางไปที่ไหน เดี๋ยวข้าจะตามไปเพื่อจัดการฆ่าพวกมันเอง และพวกมันในวันนี้ แม้แต่อาณาจักรต้าเว่ยทุกคนข้าจะไม่ให้พวกมันน่ะหนีรอดออกไปจากที่นี่ได้แม้แต่คนเดียว ก็โมโหมากๆนะครับผมก็คิดว่าจะมุ่งเดินทางเพื่อไปจัดการเหล่าอาณาจักรต้าเว่ยให้หมดสิ้นนะครับ จึงทำให้เหล่าผู้คนที่ได้ยินแบบนี้พวกเขานั้นเพื่อที่จะมีชีวิตรอด ก็เลยยอมบอกไปนะครับ ถึงแม้ว่าในใจก็จะกลัวพระเอกมาฆ่าเหมือนกันนะครับ ก็ได้บอกไปว่าพระเอกนั้นมุ่งเดินทางไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ตามไปอีกไม่นานก็อาจจะเจอแน่นอนนะครับ จึงทำให้ท่านโซฟามือโลหิตของอาณาจักรต้าเฉียนที่ได้ยินแบบนี้แล้วนะครับ รู้จุดที่อยู่ของพระเอก ตัวเขามุ่งเดินทางไปในสถานที่แห่งนั้นไป ส่วนทางด้านของกลุ่มพระเอกนะครับหลังจากที่พระเอกนั้นได้ยาวิญญาณดาบมาได้แถมก็ยังเป็นสมุนไพรระดับเจ็ดอีกด้วยพระเอกก็ได้นำเอาสมุนไพรทั้งหมดที่เขานั้นเก็บมาได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับพลังดาบของเขาเพิ่มความสามารถของดาบให้ไปอยู่ในจุดสูงสุดให้จงได้นะครับถึงแม้ว่าความสามารถของพระเอกจะยังไม่ถึงระดับกษัตริย์ก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นสามารถดูดซับยาวิญญาณดาบนี้เข้ากับพลังเจตจำนงดาบของเขาได้แม้แต่กระทั่งผู้ที่มีความสามารถอยู่ในระดับกษัตริย์ก็จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอีกต่อไปนะครับและแล้วพระเอกก็สามารถทำมันสำเร็จจนได้ผ่านระยะเวลาไปไม่นานเท่านั้นยาวิญญาณดาบก็ถูกสูดซับเข้าไปในสู่พลังเจตจำนงดาบของพระเอกแล้วเรียบร้อยนะครับความสามารถดาบของพระเอกก็ไปอยู่ในขั้นจุดสูงสุดแล้วนะครับผมเทพขึ้นมาอีกหนึ่งระดับแล้วในตอนนี้พร้อมที่จะรับมือกับท่านโสฟาร์เมอร์โรหิตของอาณาจักรต้าเฉียนแล้วและหลังจากที่พระเอกนั้นสามารถเสริมความแข็งแกร่งของเขาได้พระเอกก็ได้กลับมาหาทุกคนนะครับซึ่งทุกคนไม่ว่าจะเป็นเหล่าองค์หญิงองค์ชายจากอาณาจักรต้าเว่ยและก็อาณาจักรต้าฉีพวกเขาเองก็ได้ทำการดูดซับพลังเหมือนกันนะครับทุกคนในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่ามีความแข็งแกร่งไปอยู่ในระดับกษัตริย์แล้วเรียบร้อยนะครับทางด้านของพระเอกตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ที่ต่อไปเพราะเขานั้นจะต้องออกไปตามหาสมบัติเพื่อมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทุกคนและก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเขาเองเพราะถ้าเกิดว่าเหล่าอาณาจักรเจ็ดอาณาจักรใหญ่บุกเข้ามาโจมตีพวกเขาพวกเขาเองก็อาจจะไม่สามารถรับมือได้ทางเดียวที่จะทำได้ก็ต้องเพิ่มความแข็งแกร่งเท่านั้นนะครับพระเอกก็นำเอาป้ายหยกให้แก่เหล่าศิษย์จากอาณาจักรต้าเว่ยทุกคนนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือว่ามีคนที่บุกโจมตีพวกเขาให้บอกเขาได้เลยเขานั้นจะรีบกลับมาโดยเร็วที่สุดนะครับแต่ก่อนที่พระเอกนั้นจะออกไปพระเอกก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังเวทป้องกันของเขาทำการปกป้องถ้ำแห่งนี้เอาไว้นะครับก็จะเป็นเหล่าของอาณาจักรตาเวยทุกคนอยู่ที่นี่ถ้าเกิดว่ามีใครมาทำลายตัวเขานั้นก็จะสามารถสัมผัสได้ถึงจุดๆนี้นะครับก่อนที่พระเอกจะมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้ไปและก็จบไปใน อี พี นี้ก่อนนะครับก็กำลังสนุกกันเลยทีเดียวนะครับอาจจะสั้นหน่อยนะครับผมเพราะว่าเรื่องนี้ตอนจริงมันมีเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับอาจจะแบบสั้นจริงๆนั่นแหละครับผมแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งมันก็จะมาทั้งหมดสองวันนะครับผมวันอาทิตย์และก็วันอังคารนะครับส่วนเรื่องอื่นๆผมก็จะทำการลงให้ในทุกๆทุกวันเลยนะกันนะครับสำหรับใครที่มีเรื่องสนุกๆถ้าเกิดว่าลิขสิทธิ์ไม่แรงผมจะทำให้นะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย